วางเสร็จ กรุณารอเปิดลูกเต๋า
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาพบกับฟ้าใสอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้ฟ้าใสจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเล่นเกมกับเว็บ เค ยู กันดีกว่า และเกมที่จะเล่นในวันนี้นะคะ ก็คือเกมไฮโลค่ะ วันนี้ฟ้ามากับเงินทุนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ เป็นเงินทุนที่ต่อยอดมาจากเมื่อวานนะ มาดูกันนะว่าวันนี้จะเราจะเล่นได้เท่าไหร่นะสำหรับวันนี้นะคะ ฟ้าก็จะเลือกเลือกเล่น ในฝั่งคู่กับคี่นะคะ เราจะไม่ลงต่ำสูงนะคะ ดูเพราะว่าดูจากสถิติแล้วก็คือ การออกคู่คี่เนี่ยกราฟของคู่คี่เนี่ยน่าเล่นมากกว่านะ ฟ้าก็ขอเลือกลงเล่นคู่คี่แล้วกันอ่ะสำหรับตาแรกค่ะ เราก็ได้กินแล้วนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ ได้มาแล้วนะจ๊ะ กำไรวันนี้ ห้าร้อยบาทแบบ ไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำ เพิ่งเข้ามาไม่กี่นาทีนะ อ่ะ โอเค ตาที่สอง ลงไปอีกค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ ลงคู่เหมือนเดิมนะคะ ลงคู่เหมือนเดิมนะ อ่า ดูจากสถิติแล้วกำลังจะเป็นหางมังกรนะคะ ดูได้เลยนะ อ่ะ แต่ว่าน่าจะออกคู่อีกไม่กี่ตานะ แต่ว่าเรา อ่า แต่เราจะเล่น รีบเล่นแล้วก็รีบ รีบเลิกละ รีบไปละ โอเค สิบสี่ แต้มนะคะ สิบสี่ แต้มนะคะ ออกฝั่งคู่นะคะ ออกฝั่งคู่ กำไรมาแล้วค่ะ หนึ่งพัน บาท กำไรมาแล้วนะ หนึ่งพัน บาทแบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าใคร ใครนะคะ ที่ ที่พอใจกับกำไรวันละ หนึ่งพัน บาทแล้วก็สามารถที่จะเลิกได้เลยนะ ก็สามารถที่จะเลิกได้นะ แต่ถ้าใครยังแบบว่า เออ ยังอยาก ยังอยากได้อยู่เราก็มา มาลุ้นกันนะคะ โอเค ตอนนี้ออกฝั่งคี่นะคะ เริ่มสลับไปฝั่งคี่ละ เริ่มจะ อ่า ออกไปในทางฝั่งคี่แล้วนะคะ มา ตอนนี้ขอทบไม้ค่ะ ทบไม้ค่ะ ลงคี่ค่ะ ไปที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ลงไปที่คี่ หนึ่งพัน บาทค่ะ
วางเสร็จ กรุณารอ
โอเค โอเค ได้กินนะคะสำหรับตานี้ ได้กินนะ ได้มาอีกหนึ่ง ได้มา หนึ่งพัน บาทนะคะ อ่า ในรอบนี้เราได้กำไรมาแล้วนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทด้วยกันนะ โอเค ฟ้าขอลงไปที่คี่เหมือนเดิมค่ะ ห้าร้อย บาทค่ะ ลงไปที่คี่เหมือนเดิมนะคะ ห้าร้อย บาท
วางเสร็จ กรุณา
โอเค ตอนนี้ สิบ แต้มนะคะ สิบ แต้มเป็นแต้มคู่นะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาเดินเงินทบไม้กันใหม่นะจ๊ะ สำหรับการเล่นนะคะ เราต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ก็คือค่อยๆดูกราฟเนาะ คือไม่หัวร้อนนะ ดูสถิติเอานะคะว่า อ่า ว่ามันจะออกไปฝั่งไหนนะคะ อย่างเช่นตอนนี้นะคะ ถ้าใครเล่นสูงต่ำอยู่นะ แทงสลับคู่ได้ แทงสลับกันได้เลยนะคะ แทงสลับตา ได้เลยนะคะ คือค่อน ถ้าใครที่ถนัดแบบแทงสีเดียวหรือฝั่งเดียวนะ จะเสียเปรียบหน่อยนะ ในสำหรับห้องนี้นะคะ อ่ะ โอเค ออกฝั่งคี่ค่ะ ไม่เป็นไร ออกคี่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวตานี้ฟ้าผ่าทบหนักๆ ขอ ขอทบหนักๆเลย ถ้าเราค่อยๆเล่นนะคะ มันก็จะมี อ่า สูญเสีย มีความสูญเสียได้น้อยเนาะ น้อยเนาะ เพราะว่าถ้าเราเล่นตาเราไม่เท่าไหร่ คือเราต้องดูเงินทุนเราเป็นหลักด้วย แบบ อย่างฟ้าเงี้ย มี ขนาดฟ้ามีหมื่นหนึ่งนะ หมื่นกว่าบาทเนี้ย ฟ้าก็จะสังเกตเห็นว่าฟ้าจะเล่นทีละแบบห้าร้อยหรือพัน ไม่เกินพัน ไม่เกินพัน นอกจากฟ้าจะเอามาทบนะคะ สังเกตได้นะ ถ้า ถ้าไม่ดีเราก็เปลี่ยนห้อง ออกคู่ค่ะ ออกคู่ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ถ้าเป็นอุ้มอุ้มจะถามไหมล่ะ
โอเค ตอนนี้ขอทบหนักๆเลยค่ะ ลงไปที่คู่ค่ะ ห้าพัน บาทค่ะ ลงไปที่คู่ ห้าพัน บาทนะคะ
ถ้าเป็นอุ้มอุ้มจะถามไหมแต่ว่าอุ้มจะไม่ถามอุ้มจะปล่อยมันไป
สำหรับตอนนี้นะคะ ถ้าฟ้าได้ฟ้าจะเลิกนะ เพราะว่า รู้สึกว่า อ่า ถ้าจะไม่ค่อยดีแล้วแหละ เพราะว่ารู้สึกว่าจะไม่ เริ่มจะไม่ค่อยสวยแล้ว มันจะเริ่มออกแบบปิงปองละ ฟ้าก็จะพักเท่านี้ก่อน แต่ถ้าเสียฟ้าก็จะแก้เกมใหม่ แก้เกมใหม่นะ โอเค สำหรับตานี้นะคะ ได้มานะคะ บวกมานะคะ ห้าพัน บาทนะคะ ถือว่าเป็นการทบที่หนักมากเลยนะ อ่ะ กำไรมานะคะ ใน ในรอบนี้นะคะ ฟ้าได้กำไรทั้งหมด สามพัน บาทด้วยกัน สามพัน บาทด้วยกันนะคะ และอย่างที่บอกค่ะ ฟ้า ฟ้าก็รู้สึกโอเคละ พอใจกับกำไรวันละพัน สองพัน สองพัน หลักพันของฟ้านะ ก็กินน้อยๆ แต่กินนานๆเนาะ ว่างั้น <laughs> อ่ะ เพราะว่าดูแล้วมันเริ่มไม่สวยแล้วค่ะ ห้องนี้เริ่มจะไม่สวยแล้ว เพราะว่าเริ่มจะออกแบบเป็น เป็นปิงปองแล้ว ฟ้า ฟ้าก็เลยคิดว่าพอก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเข้ามาเล่นใหม่เนาะ ก็จริงๆแล้วห้องนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ในความรู้สึกฟ้านะ ณ ตอนนี้นะ แต่เราก็บวกมาได้เนาะ สามพัน บาท อย่างนี้ค่ะ หาเงินง่ายๆค่ะ บวกวันละ สองพัน สามพัน ทุกวันนะคะ สำหรับใครที่มีทุนหลักพันนะคะ ถ้าบวกหลัก หลักร้อยแบบสักวันละสี่ห้าร้อยอย่างเงี้ย เดือนหนึ่งก็หมื่นกว่าบาท สองหมื่นละ บางทีแบบ เออ ทำงานประจำยังไม่ได้ขนาดนี้เลยเนาะ อันนี้ก็แบบหาเงินง่ายๆ เล่นง่ายๆเนาะ ถ้าใครแบบว่าสนใจนะคะ อยากเล่นเกมกับเว็บ เค ยู นะคะ ก็สามารถที่จะ อ่า inbox เข้ามาสอบถามได้ค่ะ ไลน์เข้ามาสอบถามได้ ขอให้ไลน์เข้ามาดีกว่าค่ะ เพราะว่าถ้าตอบ ถ้าข้างล่าง ข้างล่างคลิปนะคะ ฟ้าจะไม่ค่อยได้เข้ามาตอบนะคะ ก็อาจจะหลงๆกันไปได้ แต่ถ้าเพื่อนๆไลน์มานะคะ ก็ ก็จะ ได้คุยกันเร็วกว่าเนาะ ก็จะสะดวกกว่าเนาะ อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้ค่ะ ขอบ อ่า ใครที่เข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ